แม่งปิดไฟละ เฮ้ย มานี่เด็กน้อย ดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้อยู่เกม The Permanent Residence Souls Kept ตัวเกมก็จะเล่าถึงตัวเราที่เป็นนักดนตรีได้เข้าไปพักในบ้านหลังหนึ่ง ตัวเกมก็จะเล่าถึงตัวเราที่เป็นนักดนตรีได้เข้าไปพักในบ้านหลังหนึ่ง ที่มีราคาถูกแปลกๆ แล้วในบ้านหลังนั้นก็มีความลับอันดำมืดรอให้เราไปค้นพบอยู่ เกริ่นคร่าวๆก็ประมาณนี้พอละ งั้นเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า
Hi, Steve. This is Damien.
สวัสดีสตีฟ
I just wanted to confirm that we've received your payment with the fifty percent discount applied for the five-star review.
ฉันเดเมียนนะ ฉันแค่ ต้องการยืนยัน ว่าเราได้รับ การชำระเงินของคุณแล้ว พร้อมส่วนลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Thanks for choosing us.
ที่ใช้สำหรับการ
You're all set, and I'm sure you're going to love the place.
รีวิวระดับ ห้าดาว ขอบคุณที่เลือกเรานะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว และฉันมั่นใจว่าคุณต้องชอบที่นี่แน่ๆเลย โอ้โห ซับไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เข้าเกมมาแล้วครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ บ้านระดับห้าดาว อันนี้ มันมืดไปไหนวะเฮ้ย คืออย่างแรกเราต้องทำอะไรเนี่ยตอนนี้ นี่เป็นอะไรอะกระเป๋าเหรอทำไมมันดูเก่ากึกจังเลย แล้วมีเยอะด้วยนะ ภาพมืดมากเลยครับ โอ้โห อันนี้มึงเปิดไฟแล้วใช่ไหมเนี่ย โทรศัพท์ แล้วกดโทรหาใครวะ What ตัวเคสก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่าให้ผมทำอะไรอะ เดี๋ยวผมขอลองเดินสำรวจก่อนแล้วกัน ไฟฉายก็เปิดไม่ได้ ขอร้องกับเพื่อนให้ไฟฉายมาหน่อยเถอะ ภาพปกติมันก็จะมืดอยู่ละ กด interact อะไรไม่ได้เลยครับตตอนเนี้ย เราน่าจะต้องไปฝั่งนู้นนะ ทีวีก็กดไม่ได้ เหมือนกับมีใครเดินตามหลังเราอยู่เลย นี่มันเป็นเสียงเดินเราแท้ๆ เอาเว้ย ผมแย่ละ สวิตช์ไฟอยู่ไหน เราสวิตช์ไฟ แป๊บนึงหาสวิตช์ไฟแป๊บนึง โอเค ปิดทีไม่เห็นเลยอ่ะ อันนี้ไปได้ครับ ฉันรู้สึกหิว แล้วก็อยากนอน อ๋อ เมื่อกี้ผมดูผิดเหรอ โอเค ตัวเอกเราไม่หิวครับ โอเค เมื่อกี้ผมดูผิดไป งั้นตรงห้องครัวก็ไม่น่ามีอะไรให้เราทำแล้วล่ะ เราไปฝั่งนี้กันดีกว่า อ้าว ตัวเราคานได้ครับ อันนี้มันเป็นทางเข้าใช่ไหมเนี่ย หรือมันเป็นประตูวะ เอาไม้กั้นไว้อย่างนี้ เข้าได้ครับ มืดเลย ห้องน้ำ มีอะไรอยู่หลังผ้าคลุมนั่นไหม โอเค ไม่มี ไม่เห็นเงาในกระจก ประตูนี้ล่ะเป็นห้องอะไร เป็นห้องนอนเราครับ เราน่าจะต้องมานอนตรงนั้นนะ แต่เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนแล้วกัน เป็นบ้านที่ใหญ่เอาเรื่องเลยนะครับ เปิดไม่ได้ อันเนี้ย อันนี้ก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน เป็นรูปของ เด็กชายเหรอ ไม่แน่ใจว่าเป็นรูป เอ ไอ หรือเปล่า เดี๋ยวนี้มันบ้าน อะไรเนี่ย นี่มันบ้านใครเนี่ย เรามาเช่าอยู่เราก็ต้องแบบ มันก็ต้องให้เราอยู่คนเดียวสิ ตึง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  ปากเป็นห้องนอนเด็กครับเรากลับดีกว่า หรือเราแค่มาขอพักด้วยวะ เรานอนดีกว่าครับเราไปนอนดีกว่า ดูหลอนๆเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว มันให้เราหลับเลยไง เวลาห้าทุ่มครึ่งฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยแต่ฉันก็ได้เข้าไปหลับในห้อง เวลาตีสามฉันได้ยินบางอย่าง เสียงตัวอะไรวะ What มันไม่ใช่เสียงแบบมนุษย์เลยเมื่อกี้ เราต้องไปจริงเหรอเพื่อน โอ้โหโคตรมืดเลยห้องเคี้ยเลยเนี่ย เข้าไปได้ไหมเข้าไปได้ครับ แต่มันไม่เห็นอ่ะมันไม่มีไฟฉายให้ผมอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยเริ่มหงุดหงิดละ มองอะไรก็ไม่เห็นเนี่ย เด็กอะไรวะเด็กร้องไห้เหรออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ร้องทำเตี่ยอะไรวะ คนจะหลับจะนอนเว้ย เดี๋ยวผมขอไปดูห้องนั้นก่อนดีกว่า นี่มันห้องอะไร อ่านี่ไงสว่างแล้วเว้ย ไหนว่าไอ้น้องร้องทำไมพี่มาเร็ว ไอ้หนู อยากกินนมเหรอ เปิดไม่ได้ มีกระดาษโน้ตครับ เวลาตอนตีหนึ่งฉันตื่นขึ้นมากลางดึกฉันลุกขึ้นจากเตียงเดินไปที่ห้องครัวเพื่อดื่มน้ำแต่พอฉันเปิดน้ำออกมาน้ำก็กลายเป็นสีดำฉันคิดว่าตาของฉันฝาดไปแน่ๆแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงหลังจากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กๆเป็นเสียงที่เบามันทำให้ฉันขนลุกมากเลยล่ะฉันพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเสียงของบ้านที่ดังเอียดอาร์ตแต่แล้วก็มีคนกระซิบขึ้นมาว่าคุณช่วยฉันหาลูกบอลของฉันได้ไหมฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวทุกอย่างมันก็ดูเหมือนปกติดีตอนที่ฉันมองไปรอบๆฉันไม่รู้ว่าฉันคิดไปเองหรือเปล่าน้ำกลายเป็นสีดำเหรอ เอ๊ะ เฮ้ย เอ้า นี่กูบั๊กเข้ามาเลยไง โอ้โห เพลงแม่งโคตรบิ้วเลยทุกคน เดี๋ยวก่อน เอ้ย ไฟกู อย่าพึ่ง นี่แล้วไม่มีคนมากดกิ่งอีกเหรอ
It wasn't a murder.
อะไรเนี่ย มันไม่ใช่ฆาตกรเหรอ แล้วประตูบ้านหลัก เอ้ย เดี๋ยวนี้มันห้องครัวด้วยว่ะ เอ้ย ไม่ใช่ห้องเรา เอ่อ Hello Hello how are you today นี่เหรอประตูหน้าบ้าน เอ้า กวนตีน ไฟดับอีกแล้ว เปิดไฟดีกว่า อ่า ดีขึ้นเยอะเลย ฮัลโหล โมชิโมชิ
You have one unheard message.
มีข้อความ เข้าครับ
Hey, it's me, Damien, the owner. Just wanted to give you a heads up about the locked main door. It's really just a precaution, you know? Sometimes guests wander off, and we like to keep everyone safe and sound. I get that this old place can feel a little off sometimes. Those creaks and noises? Totally normal. Just part of the charm. You're safe inside, so try to relax, lock your door tight. I'll swing by to check on you soon. Until then, just remember, you're not alone in here.
The fuck เดี๋ยวผมใส่ซับให้แล้วกันนะ เจ้าของบ้านโทรมาบอกให้ล็อกประตูครับแล้วอยู่ในห้องไว้ แล้วบอกว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในบ้าน What the fuck มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเหตุการณ์โปรโตไกด์งั้นเหรอ
He wanted me to stay.
โอเค งั้นผมคงต้องไปล็อกประตูหน้าบ้านก่อนแล้วกันนะ เมนดอร์ น่าจะหมายถึงประตูหน้าบ้านหรือเปล่า ตัวเราก็วิ่งไม่ได้ โถให้ตายเอ้ย น่าจะล็อกแล้วหรอมั้ง ลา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 ก็แค่ผีเด็กเองนี่หว่า ใช่ไหมคุณลูกปั้น ไป ไปล็อกประตูแล้วเข้าอ้าว โอ้ ให้ตายเถอะ แล้วตอนนี้ผมเข้าได้แล้วเหรอเนี่ย จานแตก อะไรเนี่ย เขาต้องการให้ฉันอยู่ ใครต้องการให้ฉันอยู่ ไอ้หนูออกไปจากบ้านนี้เลยนะ พี่จ่ายตังมานะไอ้น้อง บ้าเอ้ยไฟฉาย กูทุบทิ้งเลยเนี่ย แล้วตอนนี้เราต้อง เข้ามาทำอะไรเนี่ย หน้าต่างเหรอมาเช็คหน้าต่างเหรอ หรือเช็คตรงนี้ ไม่รู้ครับ ประตูตรงนั้นมันปลดล็อกแล้วหรือยังอะ ได้ละ ปิดไป ประตูแบบนี้แง้มไว้ให้เราไปสำรวจสินะ โอ้โหประตูเสียงประตูไม่โคตรหลอนเลยโอ้โห อะไรวะเนี่ย ตัวสุดท้ายผมดูไม่ออกว่าเป็นคำอะไรอ่ะ อันเนี้ยมีใครอยู่ไหม ไม่มี เอเอนะ มีเสียงวิทยุครับ ลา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  Shut up อ้าวปิดประตูให้ด้วย กูนอนเลย เสียงนาฬิกาดัง โอ้โหมัน เหตุการณ์มันต่อเนื่องจังวะนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยสวัสดีหมีน้อยมานี่เร็วเสร็จกูแน่ อ่า แล้วก็มีมือถือดังครับ เปิดไฟก่อนดีกว่า โอเค ครับครับกำลังไปครับ โมชิโมชิ หัวเราะเออ ได้เลยเด็กเปรตเจอกัน เด็กดื้อจะโดนอะไรนะเสียงวิทยุดังอีกแล้วครับ ไฟฉายผมก็ติดติดดับดับว่ะอ้าว วิทยุหาย เฮ้ยมัน ลักซ่อนเหรอหันหลังไปไม่โดนครับ แต่มีโน้ตเวลาตีสองสามสิบนาทีฉันติดอยู่ในฝันร้าย ตุ๊กตาหมีในห้องดูเหมือนจะจับตาดูฉันมันติดตามการเคลื่อนไหวของฉันเหมือนกับว่ามันรู้บางสิ่งที่ฉันไม่รู้แสงไฟที่กระพริบอยู่เหนือศีรษะทำให้เกิดเงาที่น่ากลัวในขณะที่ฉันได้ยินเสียงประตูเปิดปิดทั่วบ้านบางครั้งก็ล็อกบางครั้งก็ไม่ล็อกแล้วก็มีคนกำลังเล่นกับฉันอยู่มันเล่นกับจิตใจของฉันฉันค้นหาทุกซอกทุกมุมแต่ก็พบเพียงความเงียบและความรู้สึกที่อึดอัดจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้ามีเด็กอยู่ที่นี่จริงๆจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวฉันกลัวมากเลยอ่ะกำแพงก็ดูเหมือนจะปิดเข้ามาและความมืดมิดก็แผ่ซ่านเข้ามาฉันไม่เข้าใจแล้วว่าฉันต้องการหนีออกจากความรู้สึกนี้ไหมแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงดีสิ่งเดียวที่ฉันทำได้คือเขียนโน้ตนี่หวังว่าจะช่วยบรรเทาความกลัวที่เกาะกินหัวใจฉันนะอ่าฮะชัดเลยไอ้นี่คือคนที่มาอยู่ก่อนเราครับ แล้วไอ้คนก่อนหายไปไหนแล้ววะ นอนดีกว่าเพื่อน นอนไปก็คิดมาก ตื่นไปก็คิดมากดิ แม่งปิดไฟละ เฮ้ยมานี่เด็กน้อย ไปไหนแล้ว วะ
It hurt. It hurt so much.
ใครเจ็บใครเจ็บโซมัดฮะ ไม่มีใครเจ็บทั้งนั้น มีแต่ฉันแหละที่อดหลับอดนอน มันเจ็บเหลือเกิน
I wasn't sick anymore, but I wasn't me.
What เอเอเหรอ มีเสียงเพลงเหมือนแบบเพลงไล่ล่าออกมาเลยครับ ฉันไม่อยากป่วยอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าฉันไม่ใช่ฉัน What
He said the doctors gave up, but he didn't.
โอ้
He made me better.
เดี๋ยวก่อน ยังไม่ทันอ่านโน้ตเลยไอ้หนู เปิดก่อน เอาอีกแล้วไฟกู อะไร อีกเนี่ย
And now I'm hungry.
ไอ้ลูกวิ่งเหรอ ให้ออกกำลังกาย ว่างั้น รักสุขภาพดีจริงๆเลย เอ้ย เริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย เหมือนโดนอัดทุกอย่างเลยครับ เกมเขาอัดมาเยอะเกินไปครับ ไม่ให้กูได้พักเลยเนี่ย อ่ะ นี่อะไรอีกเนี่ย ลู่วิ่ง มันคือลู่วิ่งใช่ไหม แล้วแม่งเล่นปิดไฟหมดอย่างนี้ เออ กูท้อเลย อ่ะ โอเค ดีขึ้นเยอะ จะปิดไฟหมดนะ กูเหนื่อยไม่ใช่หรอก แต่ว่าตอนนี้ฉันหิว หิวข้าวเหรอไอ้หนู เรื่องของเองเว้ย หรือเขากำลังบอกว่าให้เราให้เราไปที่ห้องครัวครับ แต่เราก็ไปไปแล้วนะ มันก็ไม่มีอะไรเด็กไม่มีอะไร นี่น่าจะเป็นรูปพ่อแม่ของเขานะ หรือโทรศัพท์เหรอ กดโทรออกก็ไม่ได้ อ่าห้องนี้นี่ไง ไหนสุด อะไรวะเนี่ย เขายังอยู่ที่นี่ เขายังอยู่ที่นี่ Don't care don't care don't care still don't care I don't care bro เสียงหลอนหูเต็มเลย
He said the doctors gave up.
ชิงช่องชิงช่อง อ้าว
Daddy feeds me now.
มีการวางพุงเวท ซาตานแน่นอนแบบนี้ โอ้ ควัน โว้มีโน้ตครับ เวลาตีสี่วันนี้ฉันบังเอิญเจออะไรมาอย่างที่น่าขนลุกในห้องเด็ก เป็นจดหมายที่ส่งมาถึงเจ้าของบ้านซุกไว้ใต้ของเล่นที่เต็มไปด้วยฝุ่นฉันเปิดจดหมายนั้นออกมาและพบว่ามีปริศนาบางอย่างเขียนไว้ข้างในจดหมายนั้น มันอาจมีความหมายอะไรบางอย่างก็ได้ สิ่งที่ฉันรู้สึกกังวลใจจริงๆก็คือ ก็คือเลือดบนผนังที่มือแห้งราวกับว่ามันอยู่ที่นั่นมาเป็นเวลานานแล้ว และกระซิบบอกถึงความลับของมัน ฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ห่างไกลกับความจริง ทุกชั่วโมงที่ผ่านไปทำให้เส้นแบ่งระหว่างความกลัว และสติที่กำลังเลือนลาง และฉันรู้สึกเหมือนว่ากำลังวนเวียนอยู่ในห้วงอวกาศ ที่นี่กำลังหลอกหลอนฉันอยู่หรือเปล่า หรือฉันแค่เป็นบ้าไปแล้ว ถ้าเป้าหมายของคุณคือการเอาชีวิตรอด และคุณยังแสวงหาความหวัง ชีวิตที่หนึ่งร้อยชีวิตคงเป็นราคาที่คุณพูดมา เพราะเมื่อนั้นเท่าที่กองกำลังแห่งความมืดจะหนีไป และเด็กของคุณจะได้รับอิสระอีกตลอดไป อ่านและงงๆเลยครับ คืออะไร คือเราต้องทำทำอะไรวะเนี่ย Daddy ให้อาหารฉันหน่อย แล้ว Daddy ต้องเอาอะไรให้ลูกกินนะฮะ Daddy ไม่เข้าใจ เด็กเชี่ย เฮ้ย โอ้
Come play with me.
สวัสดีเด็กน้อย เอ้ย หยุดนะ อึอึ เออ นิ่งเลย อ้าว ยังไม่ตายเนี่ย ไฟฉาย บ้าเอ้ยไฟฉายเปิดไม่ติด บรรยากาศดูเปลี่ยนไปครับ เอ้ย มึงยังมืดอย่างนี้ไม่ได้เพื่อน เดี๋ยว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 เกินไปเกินไป ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ โอเคโอเคโอเค มันมืดอย่างนี้เลย ใครจะไปมองเห็นวะ เกินไปอ่ะ โอ้โห ทุกคน เกมมึงน่าเกลียดเกิน มันมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย ดูดิ แล้วผมต้องเดินไปไหนเนี่ย แป๊บนึงขอขอตั้งหลักก่อนแป๊บนึง โอเค ทางนี้ใช่ไหมอ่า โอเค ตรงนี้ข้างนอกเป็นสีแดง โอ้โห หมุนมุมกล้องที แทบหลงทิศหลงทางครับ ต้องเดินไปไหนวะเนี่ย ทางนี้ปะ โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย เมื่อกี้น่าเกลียดเกินแบบมันไม่เห็นอะไรเลยอะ โอเค ออกจากบ้าน มาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย
Did you really think you could escape?
คุณคิดว่าคุณสามารถหนีไปได้เหรอ
You were always meant to be here.
คุณได้อยู่ที่นี่ตลอดแหละ
There's no end, only suffering.
ไม่มีจุดจบ มีแต่ความเจ็บปวด
You're right where you belong.
ถูกต้องแล้วเนี่ยเป็นสถานที่ของคุณ
You thought you were free?
คุณคิดว่าคุณเป็นอิสระแล้วเหรอ น่าขำจังเลยอ่ะ เปิด Fuck ป่าเอ้ย
Your soul is mine.
วิญญาณของเธอคือของฉัน Your soul is mine To be continued ด้วย โอเคก็จบไปแล้วนะกับเกม Horror อีกหนึ่งเกมนะ ใครชอบวิดีโอเนี้ยกดไลค์กด subscribe หน่อยนะ หรือใครคิดว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละ แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ